จำท้ายหน่อย
สู่เขาครับสุวรรณภูมิ
แป๊บนึงฝากกันนะ ในนี้
กล้องมันมืดแต่ว่า
ท่านอบต จ้างเลี่ยมเลี่ยมจ้างเลี่ยมจ้างซ่อม รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
เฮ้ย แอดครับ บอกแบมอย่าโอนอัวหลายครับลายตา ผมว่าอัวผู้ใดสิอัวครับ ครับ เชิดกินใสครับแอดยังไม่ใสนะครับเหลี่ยมนี้เชิดอันเคยแพ้มานะครับเหลี่ยมนี้ เจ้าเชิดไอ้เจ้าอันเสิร์ฟมาเจ้าฟุก เตะเอาหาย อาบูดาบี
ผู้ที่สูสีครับ
เชิดเปิดหนึ่งครับเจ้าอันยกมาง่ายๆเชิดซันแบ็กก็หายสิครับ เจ้าศิลาไปเดี๋ยวให้ชนะไอ้ใครก่อนนะครับค่อยมาเจอกับผมนะครับ เจ้าอันเสิร์ฟเอาเข้าช่องเรียบร้อยครับลูกนี้แตกนะฮะก็เป็นแต้มของอันเชิดอีก หนึ่งแต้มนะครับ อย่างเดียวครับแอดมินเจมครับ สกอร์9-6ครับ อันสุวรรณเสิร์ฟเอ้าเสิร์ฟดีครับป๋าดมยังเปิดขึ้นได้เจ้าฟุกร้อยเอ็ดเตะลูกนี้โอ้ย ตับ สวัสดีครับ อ้าวเจ้าฟุกไม่เปิดแต่ก็ยังออกด้านหลังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคนละ1ไลค์1แชร์ครับ
ในกระติก อยู่ในกระติก
เจ้าเชิดเปิดมาเจ้าอันยกไปยังไงเชิดซันแบ็กตับแขกแน่นอนผมว่าแล้วครับลูกนี้ เห็นครับ สกอร์8-10ครับ ป๋าโดมเสิร์ฟมาหยอดมาเจ้าอันเปิดหนึ่งเอาแตกเอาสอง อ๋อเสียครับ ป๋าโดมโชเต สกอร์อยู่ที่9-10ครับ ป๋าโดมตาม1แต้มครับเสิร์ฟมาเอาพลิกเนี่ยเจ้าอันเปิดแตกเรียบร้อยเลยครับ ป๋าโดมได้แต้มนะครับสกอร์ มาดูว่าเชิดกับอันจะล็อกได้หรือเปล่านะครับเจ้าอันแผลเหลี่ยมหยอดครับตอนนี้เชิดเปิดหนึ่งอันยกมาง่ายๆเลยครับ เตะลูกนี้ใครจะไปเกี่ยวครับท่าน สกอร์ที่10-10ครับแต้มเท่า อ้าว อ้าวอ้าว ยกมาหายหรือเปล่าโอ้โห สกอร์แต้มเดียวครับ12-10ครับเอาเจ้าฟุกเปิดเอาเปิดไปไหนไม่รู้ป๋าดมยังไล่ยกเข้ามาได้เจ้าฟุกตีหัวหน่อยจิกเกี่ยวโอ้เจ้าอันเอาข้างรับได้ไงวะ สกอร์ที่10-12นะครับแต้มเดียวนะครับ เจ้าอันเปิดหนึ่งยกมาเชิดซันแบ็กเตะจำมับ เจ้าเชิดนี่ขนาดไม่ได้ซ้อมนะครับ
ไม่พลาดครับโอ้
เชิดนี่เตะสู้ตายนะครับสู้จริงไร้มากครับตัวนี้ แต่ถ้าไม่สู้นี่ตัวใครตัวมันครับ เจ้าฟุกเตะเอามงอ้าวเจ้าฟุกเสียง่ายๆครับตะกร้อเกมครับ เจ้าเชิดกับเจ้าอั๋นเป็นฝ่ายชนะนะครับ เชิดซันแบ็กนี่ผมบอกเลยว่าถ้าสู้จริงนี่หลายมากนะครับ
ครับก็ สรุปเกมนะครับ
ดูง่ายๆครับสู้จริงนี่หลายมากนะครับเจ้าเชิดนะครับ
เชิดอันชนะ ป๋าโดมกับเจ้าฟุกไปนะครับ